ทำไมคุณบุหลันไม่ขอคุณหลวงไปงานด้วยล่ะเจ้าคะ ปล่อยให้แม่นายพวงทองลอยหน้าลอยตาชูคอเป็นหงหน้าหมั่นไส้เชียวเจ้าค่ะ คุณบุหลันเป็นถึงลูกท่านเจ้าพระยา
นี่นางยี่สุน ถ้าเองไม่รู้เรื่องนี่ก็หุบปากไปเลย ไม่มีธรรมเนียมไหนเขาให้เมียน้อยไปออกงานหรอกนะ จะประจบประแจงฉันก็ให้มันมีความรู้หน่อย
ฉันตั้งใจจะมาขอโทษเรื่องวันก่อนนะจ๊ะ
ไม่ต้องมาขอโทษขอโพยฉันหรอกแม่สีจันทร์ เรื่องมันผ่านไปแล้ว
แต่ฉันรู้สึกผิดจริงๆนะจ๊ะ เพราะ นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่คุณหลวง
คุณหลวงสารภาพกับฉันหมดแล้ว ไม่ต้องทำหน้าแปลกใจขนาดนั้นหรอกจ้ะ วันก่อน คุณหลวงถึงขั้นกรีดเลือดสาบานต่อหน้าฉัน ว่าต่อไปนี้จะไม่ยุ่งกับผู้หญิงคนไหนอีก
ก็ดีแล้วจ้า ฉันจะได้โล่งใจว่าคุณหลวงกับแม่บุหลันไม่ต้องมาทะเลาะกันเพราะว่าฉันเป็นต้นเหตุ แม่บุหลันเป็นผู้หญิงเหมือนกัน ก็คงจะรู้ดีนะจ๊ะว่าเรื่องแบบนี้ตบมือข้างเดียวมันก็คง
แค่คุณหลวงรักฉันคนเดียว เรื่องอื่นฉันก็ไม่สนแล้วล่ะจ้ะ มันก็เป็นธรรมดานะที่ผู้ชายจะมีเมียได้หลายคน แต่ของแบบเนี้ย มันสำคัญที่ว่า รักเมียคนไหนมากที่สุดต่างหาก พวกเบี้ยใบ้รายทาง ฉันก็ไม่อยากเก็บมาเป็นอารมณ์
ทำมาเป็นว่ากู มึงก็คิดจะใช้ชาแก่นรัญจวนกับคุณหลวงกันเหรอวะอีพวงทอง ด่าอีบุหลันเลว มึงก็เลวไม่แพ้กันหรอก
ไม่ ได้ด้วยเล่ห์ ฉันจะเอาด้วยกล ไม่ได้ด้วยมนต์ ฉันจะเอาคาถามัดไว้ ถ้าใคร